สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nonstop Investment ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนทองคำเงินแท่ง คริปโตและสินทรัพย์อื่นๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เอาล่ะครับ เราไปเข้าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในวันนี้กันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Navitas Semiconductor หรือ NVTS นะครับ เป็นบริษัทชิปพลังงานที่เหมือนกำลังเดิมพันครั้งใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ เทคโนโลยีเขาก็ล้ำเกาะกระแสเมกะเทรนด์ทั้ง EV AI พลังงานสะอาด แต่ก็นั่นแหละครับ เจอการแข่งขันดุเดือดจากรายใหญ่ ๆ แถมยังต้องลุ้นว่าจะเปลี่ยน design win ที่ได้มาเนี่ยให้เป็นรายได้จริง ๆ ได้ทันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกสมการนี้กันครับ ว่าโอกาสกับความท้าทายของ NVTS จริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เริ่มกันที่ตัวเทคโนโลยีหัวใจสำคัญของเขาก่อนเลยนะครับ NVTS เนี่ยเขาไม่ได้ทำชิปซิลิคอนแบบทั่วไป แต่เน้นไปที่วัสดุรุ่นใหม่อย่างแกลเลียมไนไตรด์หรือ GaN แล้วก็ซิลิคอนคาร์ไบด์หรือ SiC สำหรับชิปที่ควบคุมการจ่ายไฟโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ ทั้ง GaN แล้วก็ซิลิคอนเนี่ยเขาจัดเป็นสารกึ่งตัวนำแบบ wide band gap ซึ่งคุณสมบัติทางไฟฟ้ามันจะเหนือกว่าซิลิคอนแบบเดิมๆในหลายด้านเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องประสิทธิภาพกับการจัดการพลังงานสูงๆ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ GaN จะเด่นเรื่องความเร็วในการสวิตช์คือเปิดปิดวงจรเร็วมาก แล้วก็สูญเสียพลังงานน้อย เลยเหมาะกับพวกอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วๆสำหรับมือถือโน้ตบุ๊กที่เราเห็นว่ามันเล็กลงเรื่อยๆ แต่ไฟแรงขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะ GaN นี่แหละค่ะ ส่วน SiC อันนี้จะเป็นพระเอกสำหรับงานที่ต้องการกำลังไฟสูงมากๆค่ะ ทนไฟแรงทนร้อนได้ดีเยี่ยม ก็เลยจะไปอยู่ในระบบที่ใช้พลังงานเยอะๆ อย่างเช่นระบบขับเคลื่อน ระบบชาร์จในรถ EV หรือพวกอินเวอร์เตอร์ในฟาร์มโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆ ระบบกักเก็บพลังงานอะไรพวกเนี้ยค่ะ เทคโนโลยี 2 ตัวนี้ก็เลยเข้ามาแก้ปัญหาคอขวดเรื่องประสิทธิภาพพลังงาน ที่ชิปซิลิคอนเดิมๆ อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าในสเกลใหญ่ ๆ หรืออุปกรณ์ที่ต้องการให้มันเล็กลงมากๆค่ะ
ผลกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ปลายทางยังไงบ้างคะ
ส่งผลเยอะเลยค่ะ การที่ชิปเล็กลงเย็นลงเนี่ย มันเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตเขาออกแบบอุปกรณ์ที่บางลงได้ เบาลง หรืออาจจะใส่ฟังก์ชันได้มากขึ้นในขนาดเท่าเดิมก็ได้นะคะ อย่างพวก power bank ที่จุไฟเยอะๆ แต่ขนาดพกพาสะดวกขึ้น หรืออย่างใน data center เนี่ย การใช้ชิป GaN SiC ก็ช่วยลดขนาดระบบจ่ายไฟ ลดความร้อนลงได้เยอะทำให้ประหยัดทั้งค่าไฟ ค่าทำความเย็น ซึ่งอันนี้เป็นต้นทุนสำคัญของธุรกิจนี้เลยนะคะ หรือในรถ EV เอง การมีระบบชาร์จในรถ หรือ onboard charger ที่เล็กลงประสิทธิภาพสูงขึ้น ก็อาจจะหมายถึงพื้นที่ในรถที่มากขึ้น หรือน้ำหนักเบาลง ซึ่งมันก็ส่งผลต่อระยะทางได้เหมือนกันค่ะ
อือหื เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพเทคโนโลยีแล้วมาดูเรื่องการใช้งานจริงบ้าง ปัจจุบันนอกจากพวกที่ชาร์จเร็วๆ ที่เราคุ้นเคยกันแล้ว NVTS เขากำลังบุกไปตลาดไหนเป็นพิเศษครับตอนนี้
ตอนนี้เขากำลังขยายไปสู่ตลาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ นอกจากตลาด mobile หรือ consumer charging ที่เป็นฐานเดิมของเขาแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังให้น้ำหนักกับ 3 ตลาดหลักๆ เลย คือ 1. คือรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV อันนี้ก็ทั้งส่วน onboard charger ตัวแปลงไฟ DC-DC ในรถ แล้วก็รวมถึงสถานีชาร์จด้วยนะคะ ตลาดนี้ต้องการทั้ง SiC สำหรับส่วนกำลังสูงๆ แล้วก็ GaN สำหรับส่วนที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในขนาดเล็กๆ 2 คือพลังงานหมุนเวียนและอุตสาหกรรม อย่างพวกโซลาร์อินเวอร์เตอร์ระบบกักเก็บพลังงาน หรือระบบจ่ายไฟในโรงงาน อันนี้จะเน้นความน่าเชื่อถือประสิทธิภาพสูง แล้วก็ 3 คือ Data Center และ AI ค่ะ ตลาดนี้กำลังมาแรงมาก ความต้องการพลังงานมันเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย การลดการสูญเสียพลังงานในระบบจ่ายไฟเนี่ยเลยสำคัญมากๆ GaN ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทตรงนี้มากขึ้นค่ะ
โห ดูเหมือนแต่ละตลาดที่ว่ามานี่คือ เป็นตลาดที่กำลังโตแรงๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ในทางกลับกัน การแข่งขันก็น่าจะสูงมากเหมือนกันใช่ไหมครับ ในตลาดพวกนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ตลาดเหล่านี้มีผู้เล่นรายใหญ่ที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ เขาทำธุรกิจ silicon power มายาวนาน ไม่ว่าจะเป็น Infineon ST Microelectronics onsemi Texas Instruments อะไรพวกนี้ คือเขาก็พัฒนาโซลูชัน GaN และ SiC ของตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นความท้าทายสำคัญของ NVTS เลยนะคะ ที่แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่ดี แต่ก็ต้องแข่งกับบริษัทที่มีทั้งฐานลูกค้าเดิม มีเครือข่ายการผลิต มีทรัพยากรที่เหนือกว่าเยอะเลย
น่าสนใจครับ แล้วในแง่กลยุทธ์ล่าสุดของ NVTS ล่ะครับ เขามีการปรับตัวยังไงบ้าง เห็นว่ามีการปรับพอร์ตด้วย
ใช่ค่ะ ช่วงที่ผ่านมา NVTS มีการปรับกลยุทธ์เหมือนกัน โดยจะลดการเน้นสินค้ากลุ่ม consumer หรือกลุ่มที่กำไรอาจจะไม่ได้สูงมากนัก แล้วก็หันไปโฟกัสที่กลุ่มผลิตภัณฑ์กำลังสูงขึ้น อย่าง EV พลังงาน Data Center ที่เราคุยกันไป แล้วก็เน้นสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้ารายใหญ่ ๆ ที่มีศักยภาพสั่งซื้อเยอะ ๆ ในระยะยาวมากขึ้นค่ะ
การปรับตัวแบบนี้มันส่งผลต่อตัวเลขผลประกอบการยังไงบ้างครับ มันเห็นผลทันทีเลยไหม
ในระยะสั้นนะคะ การเปลี่ยนโฟกัสแบบนี้อาจจะทำให้การเติบโตของรายได้ดูชะลอลงไปบ้าง หรืออาจจะผันผวนหน่อย เพราะมันต้องใช้เวลาในการสร้างรายได้จากกลุ่มลูกค้าใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งพวกนี้วงจรการออกแบบการทดสอบมันจะนานกว่ากลุ่มคอน sumer ค่ะ แต่เป้าหมายระยะยาวของเขาเลยก็คือ การยกระดับอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ให้สูงขึ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งอันนี้มันจะสะท้อนถึงความสามารถในการทำกำไรที่ดีขึ้น แล้วก็จะสร้างความแข็งแกร่งให้บริษัทในระยะยาวค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ ดังนั้นเวลาเราตามผลประกอบการรายไตรมาสเนี่ย จุดสำคัญที่ต้องดูไม่ใช่แค่รายได้โตไหม แต่ต้องดูไส้ในด้วย อย่าง gross margin ว่ามันดีขึ้นตามแผนหรือเปล่า แล้วเรื่อง Design Win ที่เราพูดถึงตอนต้น มันสำคัญแค่ไหนครับกับภาพรวม
Design Win หรือ Design Win เนี่ย คือการที่ลูกค้าตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกใช้ชิปของ NVTS ในผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของเขา ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นอีก คือการเปลี่ยน Design Win เหล่านี้ให้กลายเป็น Backlog หรือคำสั่งซื้อจริง ๆ และท้ายที่สุดคือต้องรับรู้เป็นรายได้จริง ๆ ตามเวลาที่คาดการไว้ด้วย ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องตามใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนถึงความสามารถในการผลิต การส่งมอบ แล้วก็จังหวะการออกผลิตภัณฑ์ของลูกค้าด้วย ถ้าเกิดโครงการลูกค้าเลื่อนไป การรับรู้รายได้มันก็อาจจะช้ากว่าที่คาดได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีหลายด่านเลยเนาะ ตั้งแต่ได้ design win มา แปลงเป็นออเดอร์ แล้วก็ผลิตส่งมอบให้ทัน ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้าเลย อะไรคือปัจจัยที่จะขับเคลื่อนให้ NVTS เติบโตได้จริง ๆ ในระยะยาวครับท่ามกลางการแข่งขันที่ว่าดุเดือดเนี่ย
แต่การมีเทคโนโลยีดีอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอหรือเปล่าครับ ถ้าการแข่งขันมันรุนแรงขนาดนั้น แน่นอนค่ะ นั่นคือความท้าทายสำคัญสุดๆเลย นอกจากเรื่องการแข่งขันแล้วนะคะ ยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ ที่ต้องพิจารณาด้วย อย่างเช่น 1 คือสถานการณ์การเงิน ปัจจุบัน NVTS ก็ยังขาดทุนสุทธิอยู่นะคะ แม้ว่าแนวโน้มจะขาดทุนลดลง แต่ก็ยังต้องบริหารจัดการกระแสเงินสดอย่างระมัดระวังมาก ๆ แล้วก็ต้องแสดงให้เห็นถึงเส้นทางสู่การทำกำไรที่ชัดเจนให้ได้ 2 คือการพึ่งพิง design win ลูกค้า อย่างที่บอกไป รายได้มันขึ้นอยู่กับจังหวะของลูกค้า ถ้าลูกค้ารายใหญ่เกิดชะลอโครงการหรือเปลี่ยนแผน อันนี้ก็กระทบได้เลย แล้วก็ 3 คือ วัฏจักรอุตสาหกรรมค่ะ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์มันมีรอบของมัน มีช่วงบูม ช่วงซบ ตามเศรษฐกิจโลก ความต้องการสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่ง NVTS ก็หนีไม่พ้นปัจจัยมหภาคพวกนี้เหมือนกันค่ะ
ฟังดูแล้ว NVTS ก็เป็นหุ้นที่มีทั้งโอกาสโตสูงมาก ๆ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงความผันผวนไม่น้อยเลยนะครับ แบบนี้มันเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนเป็นพิเศษครับ
โดยทั่วไปนะครับ หุ้นลักษณะนี้มักจะถูกมองเป็นหุ้นเติบโตหรือ growth stock ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าค่าเฉลี่ยครับ ก็จะเหมาะกับคนที่เข้าใจ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวของเทคโนโลยีแกนซิก และตลาดที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องสามารถยอมรับความผันผวนของราคาในระยะสั้นถึงกลางได้ โดยอาจจะมีมุมมองการลงทุนที่ยาวหน่อยครับ
ครับผม แล้วในแง่กลยุทธ์การลงทุนมีข้อควรพิจารณาอะไรบ้างไหมครับ อันนี้เราไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ แค่พูดถึงข้อมูลที่มีเฉย
ค่ะ จากข้อมูลที่เห็นนะฮะ ก็มักจะมีการพูดถึงแนวทางอย่างการทยอยลงทุน หรือ DCA Dollar Cost Averaging เพื่อเฉลี่ยต้นทุน ลดความเสี่ยงเรื่องการเข้าผิดจังหวะไป หรือการกำหนดกรอบบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจน เช่น มีจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss หรือจำกัดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นตัวนี้ไม่ให้มากเกินไป เทียบกับพอร์ตโดยรวม แต่ไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์ไหนนะคะ หัวใจสำคัญเลยคือการติดตามข้อมูลพื้นฐานของบริษัทอย่างสม่ำเสมอ ทั้งผลประกอบการ ความคืบหน้าโครงการ การเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรม และก็ประเมินความเสี่ยงเทียบกับผลตอบแทนที่คาดหวังอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โอเคครับ เพื่อให้การติดตามข้อมูลพื้นฐานมันง่ายขึ้น เราลองสรุปเป็น checklist สั้นๆ ได้ไหมครับ ว่าถ้าจะดูผลประกอบการรายไตรมาสของ NVTS เนี่ย ควรจะโฟกัสที่ตัวเลขไหนเป็นพิเศษบ้าง
ได้เลยค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ สิ่งที่ควรจับตาเป็นพิเศษก็คือ 1. การเติบโตของรายได้ ฟื้นตัวกลับมาโตเทียบไตรมาสก่อนหน้า QOQ หรือปีก่อนหน้า YoY ได้ต่อเนื่องหรือยัง 2. อัตรากำไรขั้นต้น gross margin แนวโน้มดีขึ้นตามเป้าหมายไหม มันสะท้อนการเน้นสินค้ามูลค่าเพิ่มสูงหรือเปล่า 3. สถานะเงินสดกับการคุมค่าใช้จ่าย กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นยังไง แล้วมีเงินสดเพียงพอหรือ cash runway สำหรับทำธุรกิจไปจนถึงจุดคุ้มทุนหรือไม่ 4. ความคืบหน้า design win สู่รายได้ มีอัปเดตความคืบหน้าโครงการใหญ่ ๆ ที่เคยประกาศไปไหม แล้วเริ่มรับรู้เป็นรายได้จริง ๆ มากน้อยแค่ไหนแล้ว 5. สัดส่วนรายได้ รายได้จากตลาดเป้าหมายใหม่ ๆ อย่าง EV พลังงาน Data Center เนี่ย มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเทียบกับตลาดเดิมอย่าง Consumer หรือยัง
การดูตัวเลขพวกนี้ประกอบกัน ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพรวมสุขภาพธุรกิจ แล้วก็ทิศทางของกลยุทธ์เขาได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย NVTS ก็เปรียบเหมือนผู้เล่นหน้าใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่น่าจับตาอย่าง GaN กับ SiC กำลังพยายามเจาะเข้าไปในตลาดใหญ่ ๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยเมกะเทรนด์สำคัญของโลก แต่ก็ต้องเจอกับความท้าทายใหญ่หลวง ทั้งการแข่งกับยักษ์ใหญ่ แล้วก็การพิสูจน์ตัวเองว่าจะเปลี่ยนศักยภาพเทคโนโลยีให้เป็นกำไรที่ยั่งยืนได้จริงหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ มันคือเรื่องราวของโอกาสที่มาพร้อมกับความเสี่ยงสูงจริง ๆ ซึ่งความสำเร็จในระยะยาวเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารจัดการหลายด้านมากๆนะครับ ทั้งเรื่องพัฒนาเทคโนโลยี การผลิต การขาย การตลาด แล้วก็รวมถึงการบริหารการเงินอย่างมีประสิทธิภาพด้วย เพื่อที่จะก้าวข้ามความท้าทาย แล้วก็คว้าโอกาสในตลาดที่กำลังโตพวกนี้ให้ได้ค่ะ
ครับผม และก่อนจะจากกันไปวันนี้ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยไหมครับ
อะไรใหญ่อยู่เนี่ย อะไรคือปัจจัยชี้ขาดที่สุด ที่จะทำให้ NVTS สามารถเปลี่ยน design win จำนวนมากที่มีอยู่ ให้กลายเป็นความสำเร็จทางธุรกิจที่มั่นคง แล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ต้องทิ้งห่างคู่แข่งให้ได้ หรือความสามารถในการผลิตเยอะๆ ด้วยต้นทุนที่แข่งขันได้ หรือจะเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งมากๆกับลูกค้า หรือ อาจจะเป็นปัจจัยอื่นก็ได้นะครับ ลองนำข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ไปลองขบคิดต่อกันดูค่ะ
ถูกใจเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ และนอกจากนี้หากคุณสนใจในการลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Dime หรือ Webull สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษและหุ้นฟรีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ